สาวไทยในลอนดอนพากินพาเที่ยวสวัสดีค่ะวันนี้เราจะมากินของหวานเกาหลีนะคะเป็นผลไม้ คลิปนี้นะคะเห็นเขาทำกันก็ลองจะทำดูนะคะแต่ก็มีนมนะคะไม่ใช่นมส้มสตรอเบอรี่อะไรนะคะนี่คือ banana milk นะคะ แล้วก็สไปรท์ นะคะน้ำแข็ง เราเตรียมพร้อมทุกอย่างแล้วเรามาดูนี่กันเลยนะคะใส่ไปเลยค่ะแคนตาลูปนะคะเอาผลไม้ที่สาวไทยชอบกินนะคะแคนตาลูปลงไปค่ะองุ่นค่ะองุ่นลงไปนะคะ กล้วยค่ะกล้วยอันนี้แบล็คเบอร์รี่นะคะ ใหญ่มากดูสิคะใหญ่จริงๆแล้วก็ราสเบอร์รี่อันนี้จะเปรี้ยวๆหน่อยๆนะคะใส่ลงไปค่ะมีแต่ผลไม้ที่สาวไทยชอบทั้งนั้นแล้วก็แตงโมแตงโมแตงโมนะคะ นี่ค่ะเราจะลองใส่นมลงไปก่อนนะคะก่อนที่จะใส่สตรอเบอรี่ ก่อนที่จะใส่สไปรท์เราจะลองกินกับนมก่อนนะคะ ใส่นมลงไปค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ นี่ค่ะ แค่นี้พอนะคะไม่ต้องใส่หมด นี่เห็นไหมคะ ใส่น้ำแข็งค่ะน้ำแข็ง เรายังไม่ใส่สไปซ์นะคะยังไม่ใส่สไปซ์น้ำแข็งลงไปค่ะ จัดไปค่ะน้ำแข็งนะคะ เห็นไหมคะ น่าทานไหม โอ้เราจะกินหมดไหมเนี่ยเดี๋ยวชิมก่อนนะคะ มันก็อร่อยดี กิน ราสเบอร์รี่ แบล็คเบอร์รี่ แคนตาลูปนะคะ กล้วยค่ะกล้วย องุ่นค่ะ ทีนี้เรามาลองใส่สไปรท์ลงไปนะคะ ใส่สไปรท์ลงไปค่ะ ครึ่งเดียวพอ นะคะ ชิมก่อนนะ ของหวานหน้าร้อน บานาน่า แตงโม แบล็คเบอร์รี่ ราสเบอร์รี่